ปีนี้อายุหกสิบสามแล้วครับ ผมทำงานตากแดดเยอะ หน้าก็เลยเป็นฝ้า มองหน้าก็เลยดูโทรมๆไป แล้วก็ดำมากๆเลย เพราะว่าตากแดดทุกวัน จนไม่อยากจะส่องกระจกดูหน้าตัวเองเลยครับ แล้วก็หน้ามันเหี่ยว ดูแก่ แล้วก็ไม่เต่งตึงเลยครับ รู้สึกว่าผิวมันไม่อิ่มน้ำ มองดูมันผิวคนแก่ ไม่เรียบ ไม่เนียน ไม่สม่ำเสมอ ไปไหนคนก็ทักว่าดำจริง ฝ้าก็เยอะ จนผมได้ใช้NISITSERUMตัวนี้เลยเนี่ย เนี่ยผมก็ทาตัวเนี้ยตอนเช้า แล้วก็ก่อนนอนทุกวันเลย อาบน้ำอาบท่าทำอะไรเสร็จก็ทาเซรั่มเลย ใช้ไปไม่กี่ทีแล้วครับ รู้สึกเลยว่าหน้าเนี่ยนุ่มขึ้น พอใช้ไปใช้ไป รู้สึกว่าหน้ามันสว่างขึ้น ผิวใสขึ้น ไปไหนมาไหนก็มีคนทักผมว่าหน้าเนี่ยดีขึ้นแล้วไม่มีฝ้าเลย ฝ้ากระเนี่ยมันจะค่อยๆลดลง เนี่ยดูที่ตอนนี้ไม่มีฝ้าเลย รวมๆแล้วตัวนี้เป็นเซรั่มที่ใช้ได้ผลจริงๆนะ ผมก็ลองใช้มาเยอะพวกเซรั่มเนี่ย แต่ตัวนี้คือดี เนื้อเซรั่มไม่ใสไม่เหนียวจนเกินไป เนื้อของเขา ซึมสู่ผิวได้ดี คนมีอายุแล้วก็ต้องดูแลตัวเองนะครับ เพราะถ้าเราไม่ดูแลเนี่ย มันก็มีแต่โทรมลงโทรมลง ใช้NISITSERUMแบบผมสิครับ